อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง นี่ ประดู่ป่าพี่น้องออกดอกละ นี่เป็นตัวล้อน้ำผึ้ง ผึ้งยังดีเลยนะ ดอกประดู่ด้วย น้ำผึ้งเดือนห้า ดอกบานเลยพี่น้อง มีดอกครั้งแรกอายุสิบปี เข้าปีที่สิบปีนี้ ก็มีดอก เอ แตกใบอ่อนมาก็แตกดอกมาด้วย ใบไม่ได้ว่าร่วงหมดนะพี่น้อง ใบก็มีดอกก็มี ก็ไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ถ้าใบร่วงหมดแล้วมีดอกก็จะสวยงาม กว่านี้พี่น้อง เป็นไม้ราคาแพงคุณภาพดีเลยนะพี่น้อง นี่มาดู สิบปีพี่น้อง วันเวลาผ่านไป ยังรวดเร็ว ยิ่งแก่ยิ่งเวลาผ่านไปเร็ว เราแก่ลงต้นไม้โตขึ้นพี่น้องนะ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง โอเคครับพี่น้อง พามาดูประดู่ออกดอก บานเด้อ